ของขวัญวันธนาว่าพร้อมกันทุกด้านพร้อมกันกันนี้มือสันวันดีสีสี สีวา
ขอความร่วมมือจากท่านผู้ชมด้วยนะคะได้ถอยออกมาด้าน ด้านนอกด้วยนะคะเพราะว่าผู้ชมด้านหลังมองไม่เห็นนะคะขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับความร่วมมือนะคะ
สวงพรสมทวรว่าผู้อันในลา มองว่ามาโหมโจมพระราชบูชาญาทาน พ่อหลวงพระผู้คุณแปลงสร้างทุกด้านภาพพิพัฒน์รัฐไทยหงเฮืองใดบ่มีไผพอ นอปอไทย